เฮ้ย อย่าบอกว่าไหลลงฟรีนะเว้ย เฮ้ย bet 100 บาทนะครับ ถ้าเข้าคือคุ้มเลยนะ เฮ้ย มีลุ้นอยู่นะครับ มีลุ้นอยู่นะ เฮ้ย ฟรีเข้าเองหรือเปล่าเรียบร้อย free spin เข้าเองครับเพื่อนๆ เอาดี นั่นแหละครับผม bet 100 บาทครับ โอ้ เท่ากับว่านะกำไรคือแบบกำไรแบบกำไรเลยอะนะฮะ โอ้ตอนนี้นะฮะ โอ้ยกำไร 8,000 ไม่หายเลยนะครับ ยังมาอีก 2,400 ครับ ตอนนี้คือลุ้นกันกำไรกันยาวๆครับ 800 ไป สวยๆนะฮะ สวยๆนะครับ ดอกแรกมา 3,200 บาทครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับผมสาวนักเรือนั่นเองสาวถ้ำนั่นแหละนะครับนะในค่าย pg slot กันอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับก็เอางบเข้ามาที่ 5,000 บาทนะครับเพื่อนๆมาก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับนะเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะเดี๋ยววันนี้ทุน 5,000 ซื้อ free spin ไปเลยนะครับผม 5,000 บาทนะฮะ bet 100นะครับบอกเลยว่าทุ่มเต็มตัวเลยนะฮะ นะมี 5,000 ก็ใส่ไปเลย 5,000 นะฮะ นะถ้าได้ก็คือได้นะครับถ้าเสียก็เลิกแค่นั้นแหละเฮ้ยแต่ว่าได้5 4 spin ว่ะเฮ้ยได้5 scatter ว่ะ12ฟรีว่ะเฮ้ย จะได้ลุ้นหรือเปล่าวะโอ้โหดอกแรกก็เกลือไปแล้ว โอ้โหดอกเสือดอก2ก็เกลือนะฮะ มาได้อยู่ดอก3เข้าเอาไหลอยู่นั่นแหละมาอีกไหมมานะครับ เรื่อยๆนะครับนะยิ่งไหลดีก็ถ้ายิ่งไหลอ่ะก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าตัวคูณมันจะได้ขึ้นไง นั่นแหละมา โดยสวยๆครับ 1,800 นะฮะ มาแล้วครับเริ่มแล้วนะครับเริ่มเข้ามือแล้วตอนนี้ เหลือ4รอบหูยดอกนี้นั่นเลยครับ 2,800 นะฮะยังไหลต่อนะครับ อุ้ยยังมาอีกครับผม นะครับผมสวยๆนะฮะ 5,510 บาทไปนะฮะ หุยสวยอยู่นะ ได้กำไรครับตอนนี้ผมได้กำไรแล้วฮะ แต่ว่ายังไม่เยอะมากครับโอ้โหดอกนี้นั่นแหละโอ้โห 5,400 นะครับเพื่อน โอ้ยนะครับโคตรเยอะ นะครับ ตอนนี้กำไรกันแล้วนะเพื่อนนะ ไปต่อเลยนะฮะ โอ้โหอยากได้ตัวสีม่วงมากเลยอ่ะ นะฮะโอเคนะครับก็จบไปที่ 13,110 บาทนะครับเพื่อนๆนะซื้อ 5,000 บาทนะครับได้กำไรแล้วตอนนี้ นะได้กำไรมา ตอนนี้ผมได้กำไรมา 8,000 นะครับ 8,000 นะฮะเดี๋ยวหมุนเบ็ดละ100ไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยซื้ออีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ เผื่อเข้า free spin อะไรอย่างงี้ มาหมุนเองเลย ไปอุ้ยสวยนะครับ400โอ้ยยังได้อยู่ อย่าบอกนะว่ามาอีก นะครับ ตัวสีทองอ่ะสีเหลืองนะครับจ่ายเยอะอยู่นะ โอ้ดอกเมื่อกี้มาแบบ 5,400 เลยอ่ะนะครับมาแค่3ตัวเอง โอ้ยมา65ไป มาดูกันนะครับว่าจะได้เข้า free spin อาจจะเข้า free spin เองก็ได้นะเฮ้ย อย่าบอกว่าไหลลงฟรีนะเว้ย เฮ้ย bet 100 บาทนะครับถ้าเข้าคือคุ้มเลยนะเฮ้ยมีลุ้นอยู่นะครับ มีลุ้นอยู่นะ เฮ้ยฟรีเข้าเองหรือเปล่าเรียบร้อย free spin เข้าเองครับเพื่อนๆ เอาดี นั่นแหละครับผม bet 100 บาทครับโอ้เท่ากับว่านะกำไรคือแบบกำไรแบบกำไรเลยอะนะฮะ โอ้ตอนนี้นะฮะ โอ้กำไร 8,000 ไม่หายเลยนะครับยังมาอีก 2,400 ครับตอนนี้คือรุ้นกันกำไรกันยาวๆครับ800ไป สวยๆนะฮะสวยๆนะครับดอกแรกมา 3,200 บาทครับ มาฮะ ไม่ไหล ยังไม่ไหลครับ ยังนะฮะยังนะฮะ โอ้ยมานะครับ330ไปเอาไหลไปอีก 1,200 มาอีกไหม นะฮะ 1,530 ไปครับเหลือ3รอบสุดท้ายเฮ้ยอย่าบอกว่าฟรีในฟรีนะครับเนี่ย เฮ้ย โอ้ถ้าฟรีในฟรีเข้านี่คือแบบว่าโคตร โอ้โหเข้าฟรีในฟรีเฉย โอ้ยโคตรคุ้ม วันนี้นะครับสาวนาเกลือนะครับผมนะไม่เกลือก็เป็นแล้วนะตอนนี้ ไปครับ10บวกเพิ่มอีก10 free spin ครับโอ้ตอนนี้คูณ10ไปแล้วอะนะครับโอ้มีทะลุคูณ20 30แน่เลยอะดูแล้วอะถ้าเกมไหลนะ นั่นแหละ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 มาอีก โอ้โหนะครับไหลน้อยมากเลยอะ แต่ว่าอยากได้เยอะกว่านี้อะน้อนๆโอเคไปต่อเรื่อยๆครับ ไปต่อเรื่อยๆครับ โอ้เหลือ7รอบเลยนะ เหลือตั้ง7รอบเพื่อนๆนะครับบอกเลยว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ นะ อุ้ยนั่นแหละโอ้ยดอกนี้ 4,200 โคตรสวยนะฮะ นะ 4,200 บาทไปฮะเหลือ4 free spin ครับเพื่อนๆนั่นแหละครับ960 10เข้าไหมโอ้อยากให้มันเปลี่ยนเป็นเลข10อย่างเลยอ่ะ ตัวที่อยากให้เปลี่ยนแม่งก็ไม่เปลี่ยนนะเพื่อนๆนะ โอเคไม่เป็นไรครับนะไม่ได้ซื้อด้วยนะฮะเข้าเองด้วยนะครับถือว่าคุ้มแล้วแหละ โอ้โหเกือบได้ฟรีฟรีอีกรอบหนึ่งนะฮะโอเคนะครับก็จบกันไปที่ 11,540 บาทครับเพื่อนๆ โอ้โหนะครับ นะตอนนี้นะฮะกำไรผม 20,000 แล้วตอนนี้ นะครับกำไร 20,000 แล้วครับ นะถ้าจะซื้ออีกรอบก็ซื้อได้นะแต่ว่าซื้อเลยแล้วกันนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ 5,000 บาทนะครับเอากำไรซื้อนี่แหละอ่ะ มาครับ มาดูว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะฮะ bet ละ100นะฮะ รอบนี้มีโอกาสที่จะเกลือเลยนะเพื่อนๆโอ้โหมา1,800นะฮะ ไปเรื่อยๆครับเหลือ6 free spin ครับเพื่อนๆ มาฟรีในฟรีมาอีกเหมือนรอบที่แล้วยังดีก็ดีนะ นะครับหากใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับนะหากใครที่สนใจเนาะ โอเคไปต่อ นะครับ อยากให้เข้าแบบ นะอยากให้เข้าแบบว่าตัวที่มันแบบว่า มันแบบเปลี่ยนมาเหมือนกันอะไรเงี้ย โอเคนะครับผมก็จบกันไปนะฮะซื้อ 5,000 ได้มา 4,260 บาทนะครับเกลือไม่เยอะครับนะโอ้โหสาวนาเกลือนะครับผมวันนี้เกลือไม่เป็นก็เป็นนะฮะเพื่อนๆ ไปครับ โอ้โหดีนะครับมาเดี๋ยวปั่น bet ละ100ไปก่อนอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะเลิกแล้ว มา ให้มันได้สัก20,000 เป๊ะๆเลยนะฮะ โอ้โหนี่ โอเคนะครับมาเลยอีก นะครับมาเดี๋ยวผมจะปั่นให้มันเหลือ 25,000 เป๊ะๆเลยนะ โอเคลดมาก่อน ยังได้ต่อ ไปต่อโอเค45ลดลงมาเหลือ bet 40ไป bet 5 บาท 5 บาท5 บาทยังเข้าอีก มา3 บาทแล้วกัน โอเคนะครับตอนนี้นะครับผมทุน 5,000 บาทนะครับก็ได้กำไรมา 20,000 บาทแล้วนะครับเพื่อนๆซื้อ free spin 1รอบเข้าเอง1รอบฟรีในฟรีอีก1รอบนะครับนะแล้วก็ซื้ออีก1รอบนะครับย้ำๆไปนะครับก็เหลือกำไรอยู่ 20,000 นะครับผมก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละนะครับนะหากใครที่อยากเล่นนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับนะสำหรับนี้ไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.